เรียน ท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้านายดวงตา บุญชาลี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนเขียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต 4 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านดอนเขียว ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลท่าคล้อ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีเขตบริการทั้งหมด 1 เขต ได้แก่ บ้านดอนเขียว ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 113 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 14 คน ข้าพเจ้ามุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต ทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการโดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ตลอดจนการนิเทศกำกับติดตามการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา 2. การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บริหารงานจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านงานบริหารบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมการบริหารการจัดการสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน บริหารโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ ความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติให้บรรลุตามเป้าหมาย 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย พัฒนาการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนและเครือข่าย 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรม พัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ เพจโรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน ข่าวประชาสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก ไลน์ แอปพลิเคชัน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลสัมฤทธิ์ของงาน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับจังหวัด กิจกรรมการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ได้รับรางวัลครูหัวใจทองคำ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ประจำปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนได้ผ่านการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว เป็นโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ มีผลสัมฤทธิ์การทดสอบการอ่านการเขียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 95.50 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต 4 องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ โดยน้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักคำสอนทางศาสนา จรรยาวิชาชีพ มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่